เบาเบาโอ้ยแรงเหลือเกินเบา
สวัสดีครับ มาดูมาอัปเดต
อีกอีกอีกไปอีก
น้องน้ำเพชรแสนซนครับวันนี้จะเก่งขึ้นไหมครับ
เบา
ไปดูกันครับทุกคน
หน่อยเอาดึงมาเบาๆดึงมาเบาเอาดึงมาเบาดึงมา
นี่นะครับนี่ครับวันนี้เราตามติดชีวิตน้องน้ำเพชรแสนซนนะฮะ
ดึงมา ดึงมาเบาอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยแรงเหลือเกินแรงเหลือเกินแรงเบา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 นิดนึงเบานิดนึง
ดูครับ ดูการ พี่ควานเขาสอนให้เปิดประตูปิดประตูนะฮะ
เบานิดนึง เบานิดนึงเอาเดี๋ยวให้รางวัลเบานิดนึงเบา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 เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเอา
นี่ครับ ทำได้ก็มีรางวัลให้ นะครับมัม มัมฮะเป็นกล้วยเป็นแตง
เปิดอีก เร็ว
เป็นอ้อยนะฮะต้องพกติดตัวไว้ฮะ
เป็นกลัวเบาๆโอ้โอ้โอ้หัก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 ดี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 ไป
น้องน้ำเพชรก็ 2 ขวบกว่าแล้วครับตอนนี้
ดีดี
กำลังฝึกหัด
หมุนไปหมุนไปหมุนไปหมุน เอาหมุนไปนี่เอาอีกดึงดึง
เดี๋ยววันนี้เราตามติดชีวิตน้อง น้ำเพชรแสนซนนะฮะ กิจวัตรประจำวันของน้องเขาทำอะไรบ้าง
อ้าวเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราปิดข้างหน้าเราปิดข้างหน้า มานี่เร็ว
ปิดข้างหน้าด้วย
เดี๋ยวปิดประตูให้คุณนายก่อน หมุนตัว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 มา หมุนตัวมา เอาปิดทำยังไง เก็บแล้วบนกอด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 ดึงดึงไป ดึงไปนี่ดึงไปนี่ปิดแล้วดึงดึง เบาเบาเบา ได้เบาเอาเร็วเบา เบา อีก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 เอาอีกอีกนิดนึง อีกมวยอีกไปอีกดึง มาหมุนมาหมุนมาหมุนมาดึงดึงเลยดึง โอ้ย เบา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 
พัฒนาขึ้นนะครับพัฒนาขึ้น
เอามาอีกรอบนึง
ทำทุกวันทุกวันทุกวันก็จำได้ฮะ
โอ้ยแรงเหลือเกิน ค่อยค่อย ค่อยค่อยเบาเบา
ต้องอยู่ที่ความขยันของพี่ควานด้วยนะครับ
เอาไปดึง ไป ดึงไปเอาเบาๆ อึ๊บ อีกอีกอีกไปมา
ควานมีวิสัยทัศน์มีความขยันหมั่นฝึกซ้อมก็
เร็วเอา อีกอีกอีก อ้าวพอ
ควานก็จะได้บรรลุตามเป้าหมายตามจุดประสงค์
มาขอบคุณ ขอบคุณคุณแม่ก่อนขอบคุณคุณแม่ก่อนทำยังไงทำยังไงทำไงดีๆทำยังไงดีๆทำไงดีๆ เป่ามนด้วยเป่ามนดีๆเป่ามนดีๆ เอาอีก รางวัลรางวัลรางวัลเดี๋ยวก่อน
ทำดีก็ให้รางวัลเขานะครับ
คร
นี่เขาจะได้จำได้
ับ ทางโน้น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 อีกมุนมุนมาเดินมามุน เดินมามา โอ้ยแสนซนนี่แสนซนสมชื่อเลยเอา
ซน
ก่อนก่อน
ยังเงือกงักอยู่นะครับ
ง่ายๆอยู่แผลดีดีเอาดีๆระแวงมาด้วยครับ
โอ้
ทำไง
นี่ฮะยัง
จ้าเป่ามนด้วยเป่ามนให้คุณนาย
กลัวหมากลัววัวกลัวควายกลัว
ครับอีกเอา
เสียงดังๆนี่ก็กลัว
ดีๆนะสวยๆเป่ามนให้มาด้วยดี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 
ต้องให้เขาเห็น
มาเร็ว
นะครับมีน้องหมามาเดินเพ่นพ่านนี่เขาก็กลัวระแวงนะครับ
เอาอีก ครับ ทางโน้นทางโน้นทางโน้นมวยมาไม่เอาไม่ต้องเก็บขยะ โอ้ยเก็บขยะให้ด้วยนะครับนี่ ไหวไหมไหวไหมไหวไหมเก็บดีดี
เก็บ
ดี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  ถ้าไม่ไหวก็ไม่ต้อง เก็บ แม่ ดู เดี๋ยวขาด้วย โอ้ยน้ำเพชรนี่แสนซนนี่เอาไว้ไหมไว้โอ้ยอ้าวได้แล้วครับได้แล้วได้แล้ว
เออ
ขอบคุณท่านคุณแม่คุณพ่อคุณพี่คุณน้าด้วยสวยๆก่อน
นี่ฮะ
จ้าสูงเปล่าด้วย
เป็นเบสิกเริ่มแรก เก็บของ
ครับผมโอ้ยยังไม่ได้ทานเลยอ่ะ
ส่งให้พี่ควาน โอเค <laughs> มา
เดี๋ยวมาเนี่ย เอาเอาเร็วเร็ว เอาจูงขึ้นจูงขึ้นจูงขึ้นเร็ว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 
พาเดินครับพาเดินครับ
เอาเร็วคนนี้น้องเฮ้ย
โอ
เอาเร็ว้
จะเดินไหวไหมครับนี่
ข้างหลังเร็วเร็วเร็ว โอ้
มันจะสั่นนะครับทุกคน
เบา
มาครับ ภารกิจน้องน้ำเพชรแสนซน ต้องเดินอย่างนี้ทุกเช้านะครับ
ขอคุณแม่ขอคุณแม่ดีๆสูงหน่อย
ต้องเดินอย่างนี้ทุกเช้า
สูงดีๆจ้าก่อน
ให้เขาคุ้นกับหมากับรถกับสิ่งที่เขาเห็น
สวยอีก
เขาจะได้ไม่ตกใจนะฮะ
เป่าดีๆเป่าดีๆ
เพราะช้างนี่เป็นสัตว์ที่ตกใจง่ายครับ โอเคฮะ
เอาเบาเบา โอ้ย
มองซ้ายมองขวานะครับออกถนน
เดี๋ยวก่อนเย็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 นเอา ต้อง วิ่ง
ต้องให้เขานิ่งนะฮะ ข้ามถนน ต้องดูรถดูซ้ายดูขวาต้องให้นิ่งต้องสั่งให้ เขาทำได้ ต้องนิ่ง
เอา ไป เร็ว ดูดิ อาปากด้วยอาปากด้วยอาปากดี
นี่ครับน้องน้ำเพชรแสนซนก็เดิน
ดีดีดี
จะรอบหมู่บ้านแล้วนะครับ
ข้างหน้ามาช่วยดู
เป็นกิจวัตรที่จะต้องทำทุกวันนะครับ
เอา
ทำแล้วก็ให้รางวัลด้วย
ไปอีก
พอหมาเยอะนะในหมู่บ้านนี่หมาเยอะ
ไปอีกปากอีกปากอีกปากดีปากด้วยสูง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 
จะต้องให้เขาคุ้นชินกับหมากับวัวควายอะไรพวกนี้
นี่ให้มันเดินครับให้เขาเดินชินกับหมาครับ
ชินกับหมากับรถกับสิ่งที่เสียงดังๆอะไรเงี้ยน้องเขาจะได้คุ้นชินจะได้ไม่กลัว
ถ้าน้องไม่ชินก็น้องก็จะระแวง น้องเดินเรื่อยๆครับเดินไปทุกวันทุกวันทุกวันโอ้ย
เพราะว่าแยกจากคุณแม่
ปากเราติดครับปากเราติด
ตั้งแต่2 ขวบนะ
ดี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  โอ้ย
ใช้ได้แล้ว
อันนี้คะแนนให้เกือบจะหมดแล้วครับ ใกล้จะหมดแล้ว
คอยจับคอยดูแลไปอย่างนี้นะครับ ทำไปเรื่อยทำทุกวันทุกวันนะครับ โอ้ครับน้องน้ำเพชรแสนซนอยู่ตรงนู้นต้องให้น้องเขาคุ้นชิน เขาก็จะเดินรอบหมู่บ้านอย่างนี้ทุกวันนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับทุกคน ชุมชนท่องเที่ยวหมู่บ้านช้างนะ ศูนย์ท่องเที่ยว บ้านตะกลางนะครับ นี่ครับโครงการ น้องน้ำเพชรแสนซนก็อยู่คงนี่แหละครับหมู่บ้านนี้แหละครับหมู่บ้านตะกลางนะครับ เห็นไหมเจอรถใหญ่ๆนี่ก็ให้น้องเขาคุ้นชินรถใหญ่ๆ
ปากดีออกลิ้นออก
มาแล้วน้อง
ดู
น้ำเพชรแสนซนนี่
ดี สวัสดีคุณแม่ก่อนสวัสดีคุณแม่ด้วยสวัสดีคุณแม่ด้วยสวัสดีคุณแม่สวยสูงเป่าด้วยเป่ามน
สวัสดีครับสวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะน้ำเพชรสวัสดี FC ทุกท่านเลย เดินต่อเดินต่อ ไปต่อครับทุกคนตามต่อครับ
สูงหน่อยสูงหน่อยสูง
แล้วครับน้องน้ำเพชรแสนซนฮะ เดินทางเข้ามาข้างในแล้วฮะ
คนสูงลิ้นปากเนี่ยของสวยสูงหน่อย
เดินมาเรื่อยๆฮะนี่ครับ
เปิดลิ้นหน่อยเปิดลิ้นหน่อยเปิดลิ้นลิ้นลิ้นมาลิ้นมาลิ้นมาดีๆ
<laughs>
ลิ้นออกลิ้นออกด้วยลิ้นให้คุณแม่ดูหน่อยลิ้นมา
ต้องฝึก
เดี๋ยวจะได้คะแนนลิ้นลิ้นลิ้น
<laughs> ดูความน่ารักของน้ำเพชรแสนซน
ครับผ
เดินไปเรื่อย
ม ตนเที่ยงเนี่ย
ๆเดินอย่างนี้ฮะทุกวันทุกวัน
ขึ้นมานี่เลยขึ้นมานี่เลยเดี๋ยวใจ กราบพ่อปู่หน่อย
กราบพ่อปู่พ่อช้าง
กราบพ่อปู่ก่อนกราบพ่อปู่ให้พ่อปู่เป่าหัว
พ่อพระอินทร์ช้างสามเสียน
พ่อปู่เป่าหัวให้
มีเสียงตดด้วย
ด้วย
ไปครับตามน้องน้ำเพชรไปครับ
ขอพรขอพรพ่อปู่
ตามน้องแสนซนไปครับ
โอ้ยแล้วลูก
ซนมากๆเลย
คุณแม่มา
เราเห็นรูปปั้นช้างอย่างนี้น่าจะกลัวฮะ กลัวสิ่งแปลกๆนะสิ่งแปลกๆคล้ายๆช้างนี่
ใหญ่
นี่ครับ
จะต้องเข้ามากราบทุกวัน
น้องน้ำเพชรแสนซนมากราบทุกวันนะครับมาไหว้
นั่ง ลงดีๆนั่งลงดีๆนั่งลงดีนั่งลงก่อน
มากราบมาไหว้นั่งลงให้น้องน้ำเพชรนั่งลง
นั่งลงก่อน ไป ดีดีดีนั่งลง
นั่งลงกราบพ่อปู่
สูงด้วยสูงสูงด้วยสูงสูงด้วย ไปดีสูง
นี่ครับนั่งลงกราบพ่อปู่นะฮะ
ไปดี ขอพรจากคุณปู่ด้วย
ครับ
ดีดีดีด้วย ด้วยก้มลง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 ดีๆก้มลงฮึบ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 
กราบพ่อปู่นะฮะพ่อช้างสามเศียร
ดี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  อีกฮึบฮึบ
พ่อพระอินทร์ทรงช้างสามเศียรฮะ
ฮึบฮึบ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ศูนย์โคจศึกษาแห่งนี้นะครับหมู่บ้านช้างนะฮะ
กราบดีกราบดีกราบงาม เจ็บ จับลงเอา
นี่นะครับ
ดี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 
น้องน้ำเพชรมาสักการะ
เอา จ้า
มากราบพ่อปู่นะฮะ
โอ้ยอ้าวลุกขึ้นพอแล้ว
ขอพรกับพ่อปู่นะครับ
ไป ดีดีทางนี้อีกทางนี้อีกทางนี้ดีดีดี จ้าก่อนดีดีไม่ต้อง จ้า อีก ดีดีสวยมือด้วย อีกหนึ่งสอง อ้าวอีกหนึ่งสอง
เก่งครับเก่งครับ ฝึกหัดได้เก่งมาก
สำเร็จแล้วครับช่วงเช้าครับ
เช้าก็อย่างนี้ฮะกิจวัตรประจำวัน เดินทางกลับบ้านครับตอนนี้
ครับเดินทางกลับบ้าน บ้านก็ไปกินน้ำครับกินน้ำแล้วก็พักผ่อน
ดื่มน้ำแล้วก็พักผ่อน
เขาออกเดียวแรงไปอีกสักหน่อย
เดี๋ยวเราไปรอน้ำเพชร อยู่ที่บ้านเลยนะครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับผม
พอแล้ว
แล้วครับน้องน้ำเพชรแสนซนก็เดินมาถึงบ้านแล้ว
เร็ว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 
อยู่หน้าเราทำปืนกว้างไหม
มาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้ว
นะวันนี้ไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิดไม่ต้องเปิดแล้วไม่ต้องเปิด มาเลยมาเลย
เปิดประตูเข้าบ้านแล้วครับตอนนี้
เข้าบ้านเลย
มาถึงบ้านแล้ว
โอ้ย
มาถึงบ้านแล้วมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวก็ได้กินน้ำอาบน้ำ พักผ่อน
ครับพักผ่อนก่อนครับพักผ่อนก่อน
เดินมาเมื่อยแล้ว
พักผ่อนก่อน
เดินมาเมื่อยแล้ว
โอ้ย เนี่ย
นะ
คุณ
นี่ฮะอาหารของน้องเพชรจ้านะไอ้นางน้ำเพชร น้องน้ำเพชรแสนซน เตรียมมาแล้ว
อันนี้คือเข้าบ้านเฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
นี่ก็เข้าบ้านฮะเดี๋ยวก็
เข้าบ้านเฉยๆ
แสงดาว
ได้ยิน
น้องโชคเลยนู่นครับน้องโชคอยู่ทางโน้นฮะ
เสียงได้ยินเสียง
โอ้
น้ำนะครับ กินน้ำ
ตายตายเลยมา apa
ชีดเลยชีด
เอาลูกพี่เลย
เออ
โอ้
ไอ้ลุง น้ำก่อนอาบน้ำก่อน
ต้องจับมาเร็ว ก็ได้ มา ต้องขี่มาหมุนมาหมุน
ตานตาย่องตานตา
หมุนไป นอนลงเลยจับลงนอนนอนลงนอนลงก่อนนอนลงนอนลงจับลงลงนอน อากาศเย็นแล้วนอนลงจับลงโอ้ย นอนลงจับลงจับลงลงนอนลงนอนขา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 เออนอนลง ลงเออจับลงโอ้ยจับลงจับจับ เออ เอา โอ้ยขี่อะไรจีน่ะไอ้ โอ้ยสงสัยจะหนาวครับ
หนาวหนาวหนาวอากาศเช้าอยู่หนาว
สงสัยจะหนาวครับเพราะว่าไม่เคยได้ให้น้องอาบตอนเช้าเอานี่ก่อน
โอเค
นี่เอาดีดีดีให้สวยก่อนให้สวยก่อนโอ้ยใจเย็นเอาเออเอา เนี่ย จะนั่งฮะนิ่งฮะ นิ่ง เออ นิ่งลง นิ่ง เนี่ย เออหมุนไปหมุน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 ตัวหมุนตัวหมุนตัวมาเออ เอาไหมไอ้ต้นน่ะดูดิจ้าเนี่ยฮะ มาหัวมันมีไม่มีไม่มีถอยมาหมุนมาหมุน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 เออถอยมาเอา นิ่งครับเออ เย้ เอากินดีๆอย่าเคี้ยวอย่าเคี้ยว
ว่า
เฮ้ย ไอ้กลับไปกิน
เย้เอานิ่ง เออเอานี่เอา นิ่ง ดีดีนะดีดีก่อนทำดีๆทำดีๆ
อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะได้พักผ่อน
เออเดี๋ยวจะได้พักผ่อนจะเย็นกาย เย็นกายเย็นใจเอานี่เอาปิดติดตามปิดน้ำหน่อยเอา ปิดน้ำก่อน มา
เอาเนี่ย
มันมาก เอ๊ะเอา
ดีเสื้อมาให้
โอเคนะครับทุกคนน้องจะได้พักผ่อนนะครับ
ครับน้องก็พักผ่อนตามอัธยาศัยตอนเช้า
พรุ่งนี้เช้าก็มาเจอกันใหม่ก็ทำกิจวัตรอย่างนี้แบบทุกวันทุกวันนะครับผม
เอามากิน ไป ก่อน มาเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเอา
นะครับน้องก็ทำอย่างนี้กิจวัตรอย่างนี้ทุกวันนะฮะ เพื่อความคุ้นเคยเคยชินนะครับ สามารถ คอยมาอัปเดต ชีวิตตามติดน้องน้ำเพชรแสนซนต่อกันนะฮะ ในคราวหน้านะครับผมขอบคุณนะครับผมที่รับชมนะฮะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับวันนี้ จะพามาชมน้อง น้ำเพชรแสนซนอีกเชือกหนึ่งครับ เดี๋ยวไปชมน้องใกล้ๆนะครับ